พอเพียงนี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียงนั้นจะต้องต้องทำจริงจังแล้วก็พอเพียงก็ทฤษฎีนี้ใช้ได้คือผมมาแยะเนี่ยมาแย่พูดถึงพอเพียงนี่ท่านทูนี่เม็ ั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียงแล้วมันมันมันส้ตัวเองท,ทุกวันทุกวันเปิดวิทิยุเศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงก่อนประชาอยู่ราแล้ลงท้ายคนก็ว่าพระเจธิปุราธิปพอเพียงอไรเราเราพอเพียงเราไม่เราไม่ทำอะไรปุ้งเฟยก็าพอเพียงพอเพียง ฉะนั้นก็เลิกเลิกพูดถึงเลิกพอเพียงอนะัแค่นี้ก็พอแต่ก็ถ้าท่านทู่จะพอเพียงก็ดียินดีแต่คนเขาก็จะจะมันไส้ทู่ะว่าอ,าอะไรจะพอเพียงพอเพียงความจริงพอเพียงเรารู้เลยสมควรที่จะพอเพียงไม่ใช่ 那个热毛病给改那个毛来